สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมนะครับชิริชัยจากช่องมิตซูบิชิเพื่อคุณนะครับวันนี้ผมพาลูกค้าพบกับเจ้าตัวนี้เลยครับตัว4ประตูนะครับตัวนี้เป็นตัว GT Premium นะครับเกียร์ออโต้เป็นตัวท็อปสุดนะครับผม ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นตัวสีเทานะครับแต่งเต็มนี่นะครับ ปกตินะครับจะมีเป็นตัวสีขาวสีดำนะครับ แล้วก็เป็นตัวสีส้มที่แต่งแล้วก็รีวิวให้ลูกค้าดูวันนี้นะครับ ผมมีโอกาส นี่เลยแต่งเป็นตัวสีเทานะครับ ตัวถังสีเทาแล้วก็แต่งแบบนี้แต่งเต็มแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมพาลูกค้าดูว่าตัวสีเทาเนี่ยแต่งแล้วจะสู้สีอื่นได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม นี่เลยคือสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่ยังลังเลอยู่ว่าสีเทาแต่งมาจะสวยไหม ก็ไปดูพร้อมกันเลยนะครับผมตัวนี้นะครับด้านหน้านะครับเราตกแต่งเพิ่มเติมด้วยนี่เลยครับ ครอบไฟหน้านะครับเป็นแบบดำด้านนะครับมีลวดลายลูกเล่นสีแดงตัวนี้ครอบไฟสุดฮิตเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นโลโก้นะครับ Triton Sport นะครับสีโครเมียมนะครับหรือว่าลูกค้าจะเลือกเป็นสีแดงก็ได้นะครับแล้วแต่ลูกค้าชอบ แล้วก็ตรงนี้นะครับในส่วนของตัวกระจังหน้า3ชิ้น เราทำเป็นสีดำนะครับผมตัวนี้คือทำสีนะครับไม่ได้ wrap นะครับผมเราทำสีให้ลูกค้า ถัดมาตรงนี้เป็นตัว Dynamic Shield ตรงนี้นะครับหรือตัว C ตัวนี้จะเป็นตัวครอบนะครับแต่ถ้าลูกค้าท่านไหน request บอกว่าอยากได้เป็นแบบ wrap นะครับเราก็จัดให้ตัวนี้เป็นตัวครอบนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นตัวครอบไฟหน้านะครับนี่เลยสวยงามเลยนะครับเป็นแบบดำเงา มาดูด้านล่างกันบ้างนะครับตัวนี้ก็คือ ถ้าลูกค้าแต่งมันก็ต้องมีตัวนี้ครับถ้าไม่มีตัวนี้มันก็จะดูยังไงก็ไม่รู้นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวสเกิร์ตหน้านะครับผมสเกิร์ตหน้านะครับพร้อมหูหลอกนะครับสีแดงนะครับผมตัวนี้จะมีไฟ LED ให้ นี่แหละครับนี่เลยครับ แล้วก็ ตัวฟังก์ชันของตัว GT Premium เนี่ยเราจะมีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ให้4จุดด้านหน้าตรงนี้อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็นกล้องนะครับผมเป็นกล้องนะครับทำงานร่วมกับกล้องมองภาพรอบคันเดี๋ยวผมพาดู ด้านข้างนิดหนึ่งครับผม นี่นะเอาหยุดก่อน มืดไหมฝั่งนี้ มืดไหม ต่อเลย นี่นะครับแล้วมาดูตรงนี้เดี๋ยวขออนุญาตครับผมตรงนี้นะครับ เป็นซุ้มล้อนะครับ RBS นะครับ6นิ้วนะครับแบบมีหมุดนะครับตัวนี้จะเป็นแบบหมุดนะครับอันนี้แยกชิ้นเป็น2ชิ้นนะครับตัวนี้เราติดให้ลูกค้ารอบคันเลยครับผมมาในส่วนของตัวแม็กแล้วก็ยางกันบ้างนะครับผมนี่เลยครับผม ตัวนี้นะครับในส่วนของตัวแม็กนะครับนี่เลยก็จะเป็นแม็กแบบนี้เลยครับผมแม็กก้านแบบนี้เลยครับ Predator นะครับผม แล้วก็ยางก็จะเป็นยาง Monster AT1 นะครับผมแม็กลายนี้หรือว่าลูกค้าอยากได้เป็นลายดอกไม้ลายยอดฮิตหรือลายใบพัดตัวนี้เขาเรียกลายใบพัดนะครับผม แล้วก็มาตรงนี้นะครับถัดมาตรงนี้เป็นส่วนในส่วนของตัวครอบนะครับนี่เลยครอบกระจกมองข้างเป็นแบบดำด้านนะครับผมนี่เลย ถัดมานิดนึงนะครับตัวนี้นะครับ เราจะใส่เป็นตัวกันสาดให้ลูกค้าเสริมเพิ่มเติมให้ตัวนี้กันสาดแบบแข็งแรงเลยครับผมนี่เลยถัดขึ้นไปนิดนึงนะครับจะเป็นในส่วนของตัว ราวหลังคาสีดำตกแต่งเพื่อความสวยงามนะครับตัวนี้บรรทุกไม่ได้จริงนะครับผม แล้วก็นะครับถัดลงมาตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของเบ้ารองมือจับสีดำนะครับดำด้านคาดแดงนี่เลยครับเขียนว่า Triton แล้วก็เป็นในส่วนของตัวครอบมือเปิดนะครับสีดำคาดแดงเช่นเดียวกันนะครับผม ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งคือตัวสติกเกอร์ตัวนี้แหละครับที่เราไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่เป็น ตัวสติกเกอร์นะครับเข้ากับสีเทาเขียนว่า Triton นะครับ Triton อย่างเดียวนะครับผมตัวนี้นะครับสวยงามเลยทีเดียวครับคือ ไม่ดูรก มันดูแบบแต่งไปแล้วดูเท่ดูสปอร์ตนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราเพิ่มเติมให้ลูกค้าจะเป็นในส่วนของนี่เลยครับ นี่เลยบันไดข้างนะครับเราทำสีดำให้นี่นะครับผมปกติจะเป็นในส่วนของตัวสีโครเมียมนะครับแล้วก็ถัดมาอีกตรงนี้เลย เป็นในส่วนของตัวครอบฝาถังนะครับสีดำด้านแล้วก็มีลวดลายลูกเล่นสีแดงตัวนี้ก็เหมือนกันแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ Triton นะครับผม แล้วก็ถัดขึ้นมาตรงนี้นิดนึง ตรงนี้นะครับ roll bar นะครับลูกค้าเลือกแบบเหล็กนะครับ เป็น roll bar ของ TTY นะครับหรือว่าลูกค้าอยากได้เป็น roll bar ทรงสปอร์ตแบบไฟเบอร์ก็ได้นะครับผม ถัดลงมาตรงนี้ ในส่วนของตัวด้านหลังนะครับจะเป็นครอบไฟนะครับนี่เลยครอบไฟท้ายนะครับแบบดำด้านแล้วก็มีลวดลายลูกเล่นสีแดงเหมือนกันนะครับตัวนี้จะเป็นเซตเดียวกันเลยครับผม ถัดมาด้านหลังเป็นตัวครอบมือเปิดนะครับครอบมือเปิดนะครับตัวนี้ครอบสีดำด้านนะครับแล้วก็เป็นลวดลายลูกเล่นสีแดงเหมือนกันครับผม ถัดมาด้านหลัง ตัวนี้เราทำสีให้ลูกค้านะครับเป็นสีดำนะครับผม ทำสีก็จะมีในส่วนของตัวกระจังหน้านี่ครับตัวบันไดข้างแล้วก็ตัวกันชนท้ายตัวนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์4จุดนะครับผมนี่เลยครับผม นี่ครับ เดี๋ยวผมพาลูกค้าดูด้านในนิดนึงครับว่าตัวนี้ฟังก์ชันมีอะไรบ้างคร่าวๆครับผม นี่นะครับ ในส่วนของตัวด้านในนะครับซึ่งผมอย่างที่ผมแจ้งไปว่าตัวนี้นะครับจะเป็นตัว GT Premium Gear Auto นะครับหน้าจอสัมผัสเชื่อมต่อบลูทูธนะครับสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็แอร์เป็นแอร์แบบออโต้นะครับ อันนี้ ระบบเตือนกันชนด้านหน้าตรงและระบบความปลอดภัยต่างๆนะครับแล้วก็กระจกนะครับปรับลดแสงสะท้อนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกล่องใส่แว่นแล้วก็ ตรงนี้นะครับจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับผมปุ่ม cruise control นะครับ ล็อกความเร็วแล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นนี่เลยกุญแจ KOS นะครับนี่เลย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าเดี๋ยวดูด้านหลังนิดนึงครับผม ในส่วนของตัวด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับผม ด้านบนเพดานนะครับจะเป็นนี่เลยระบบหมุนเวียนอากาศนะครับดูดอากาศจากข้างหน้ามาข้างหลังให้เย็นเร็วขึ้นนะครับผมแล้วก็นี่เลยครับข้างหลังเราจะมีในส่วนของจุดชาร์จแบตให้ลูกค้าด้วยคร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมพาลูกค้านะครับไปรอบๆคันนิดนึงครับว่าตัวสีเทาเนี่ยแต่งออกมาจะสู้สีขาวสีดำหรือว่าสีส้มที่ลูกค้าเคยเห็นรีวิวมาได้หรือเปล่า เผื่อจะเป็นนะครับ ตัวเลือกในการตัดสินใจของลูกค้าอีกทางหนึ่งเดี๋ยวไปดูเลยนะครับ ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้าตัว Triton สีเทาตัวนี้ที่แต่งประมาณนี้นะครับแต่งจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับลูกค้าคนไหนนะครับที่ยังลังเลว่าสีเทาเนี่ยแต่งไปแล้วจะเท่จะสวยไหมก็ตามนี้เลยนะครับอาจจะพอทำให้ลูกค้านะครับตัดสินใจได้ว่าถ้าเลือกสีเทาแล้วเนี่ยแต่งแล้วหล่อไหมสู้สีอื่นได้ไหมคำตอบอยู่ตรงนี้แล้วนะครับผมว่าสีนี้ก็แต่ง สวยเท่ไม่แพ้ใครเลยนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับ อยากแต่งรถแบบนี้หรือว่าอยากแต่งแบบอื่น เรามีให้ลูกค้าดูมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น มิตซูบิชิ Mirage Attrage Pajero นะครับ Xpander หรือว่าเจ้าตัว Triton ตัวนี้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ Line ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ พร้อมด้วยเบอร์โทร ลูกค้านะครับสามารถ add ลิงก์ Line ที่อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ มาเพื่อสอบถามรายละเอียดกับผมได้สำหรับวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง มิตซูบิชิเพื่อคุณของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ